สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรพอเพียง วันนี้จะพาไปขุดมันนะคะที่นา ปลูกไว้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะ ขุดตรงที่เป็นเหง้า ของมันนะคะ เห็นไหมคะ ดินแตกแสดงว่ามีหัวแล้วนะคะ ว่าจะเอามันไปทำของหวานค่ะท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปทำของหวานได้หลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำของหวานนะคะ รอชมกัน ไม่กล้าขุดแรงค่ะ กลัวมันโดนหัวมัน ต้องค่อยๆขุด ค่อยๆ นี่ได้แล้ว แดน หัวเล็กจังเลย อู้นี่หัวใหญ่อยู่นี่ โอ้ยหัวเล็กเหมือนเดิม นี่ค่ะมันที่ได้นะคะ ก็มีหัวใหญ่หัวเล็กบ้างค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปล้างค่ะ ค่ะกลับบ้านไปหามะพร้าวกัน เราจะเอามันเทศไปทำของหวานค่ะ สามีก็ปอกเร็วเกินไม่ได้ถ่ายรูปตอนปอกเปลือกมะพร้าวเลย ก็นำมะพร้าวมาขูดนะคะ มะพร้าวอ่อนเราก็จะขูดเอาเนื้อมะพร้าวใส่ด้วยนะคะ มะพร้าวแก่เราก็จะทำกะทิแยกไว้ต่างหากค่ะ มันเราก็จะนำมา ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆ ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ตรงไหนที่มัน ที่มีแมงกินเราก็เอาออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันจะขมค่ะ หั่นเสร็จนะคะนำไปล้างแล้วก็เอามาหั่นเป็น ซีกเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ นำไปต้มต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของมันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้ก่อน เราก็จะใส่สาคูด้วยนะคะ เพราะว่าพอดีมีสาคูเหลืออยู่ เอาสาคูมา ล้างด้วยน้ำ เปล่านะคะ ให้สะอาดก่อน แล้วก็ พักเอาไว้ นะคะ แล้วก็ เอาน้ำไปต้ม จนเดือด แล้วค่อยใส่สาคูลงไปนะคะ ต้มจนกระทั่ง สาคู ของเรา เกือบจะหมดเม็ดขาวๆข้างในอะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ แล้วก็ใส่มันลงไป เห็นไหมคะ เม็ดสีขาวๆก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ใส่มันลงไปต้มได้เลยนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะสุก สาคูก็จะสุกพร้อมกันพอดีค่ะ ต้องคอยคนตลอดนะคะ ไม่งั้นสาคูเราจะติดก้นหม้อ จะทำให้ก้นหม้อไหม้ มันก็คนตลอดค่ะ แล้วก็ พอมันสุกนะคะ เราก็ใส่น้ำตาล ตามชอบนะคะ ความหวาน แล้วก็ใส่ น้ำ ใบเตยเข้มข้นนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อความ กลมกล่อม ใส่ เนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมไว้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ใส่กะทินะคะ อร่อยอร่อยค่ะ มากินกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ